ครับในข้อ 16 ครับ ถ้านึกไปถึงตอนม.1 ครับที่เด็กๆเรียนเกี่ยวกับพวกการสร้างนะครับ คุณดูตัวนี้นิดเดียว นิดเดียวเลย เรามีสามเหลี่ยมอยู่นะครับ สมมุติว่า ด้านนี้ยาว 12 ด้านนี้ยาว 8 นะครับ ด้านนี้ยาว 14 สมมตินะครับ เส้นมัธยฐานคือเส้นที่ลากจากจุดยอด สมมติว่าอันนี้เป็น A เป็น B เป็น C ไม่เอาเป็น P เป็น Q เป็น R แล้วได้ เส้นมัธยฐานมันจะลากจากจุดยอดไปยังจุดกึ่งกลางฐานที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม เช่นจาก P ก็ต้องลากไปหาจุดกึ่งกลางของ Q กับ R เห็นนะครับ สมมติว่าเป็นตรงนี้นะครับ มันก็จะแบ่งตรงนี้เป็น 7 กับ 7 ใช่ป่ะ PQ เนี่ยเป็นเส้นมัธยฐาน ต่อไปถ้าลากจาก Q ก็ต้องลากไป จุดกึ่งกลางของด้านไหนครับ มัธยฐานที่ลากจาก Q ต้องลากไปหาจุดกึ่งกลางของด้านไหน อืม ใช่ มันก็จะแบ่งตรงนี้เป็น 4 กับ 4 นะครับ ถ้าลากจากจุดยอด R ต้องลากไปยังจุดกึ่งกลางของ PQ ถูกไหมครับ ก็จะแบ่งเป็น 6 กับ 6 นี่กูกะคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ โอเคครับ ในทฤษฎีนะครับ คือเนื่องจากว่าครูลากคร่าวๆดังนั้นมันก็เลยไม่ได้มีความเที่ยงตรงอะไรนะ ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าครูลากแบบแม่นยำเที่ยงตรงจริงๆ เราจะเห็นการตัดกันของสามเส้นนี้ สามเส้นนี้จะตัดกันที่จุดจุดเดียวเลยครับ นะ จำได้ไหมครับ มันเรียกว่าจุดอะไรนะครับ เราเรียนมาตอนม.1ครับ จุดตัดของมัธยฐาน มัธยฐานทั้งสามเส้นจะตัดกันที่จุดจุดเดียว ดังนั้นตอนที่ไอ้สองเส้นแรกมันตัดกันตรงไหน พอลากเส้นที่สามปั๊บมันก็ตัดที่เดิมนะครับ เราเรียกมันว่าจุดเซนทรอยด์ เนี่ยไอ้จุดเนี้ยเรียกว่าจุดเซนทรอยด์ จุดเซนทรอยด์ มันจะแบ่งความยาวมัธยฐานทุกเส้นเลยครับ ให้เป็นช่วงยาว2ส่วน ช่วงสั้น1ส่วน เช่น มัธยฐานเส้นนี้ ช่วงยาวหมายถึง จากจุดยอดมาหาจุดตัด ตรงนี้จะเป็น2ส่วน ช่วงสั้น หมายถึง จากจุดกึ่งกลางมาหาจุดตัด ตรงนี้จะเป็น1ส่วน โอเค งงๆไหมครับ สมมุติเล่นๆว่าถ้าเส้นนี้ยาว15จะอยู่ตรงนี้2ส่วน อยู่ตรงนี้1ส่วน รวมทั้งหมดเป็น3ส่วนใช่ปะ3ส่วนเท่ากับ15 1ส่วนก็ต้องเท่ากับ5 2ส่วนก็ต้องเท่ากับ10ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น5แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็น10อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ ทบทวนเนาะ จุดตัดของมัธยฐาน จุดตัดของเส้นมัธยฐาน เราเรียกว่าจุดเซนทรอยด์ มันจะแบ่งความยาวมัธยฐานแต่ละเส้น เป็น2ต่อ1ช่วงยาว2ส่วนช่วงสั้น1ส่วน ดังนั้นถ้าเทียบกับทั้งเส้นทั้งเส้นจะเป็น3ส่วน ทั้งเส้นจะเป็น3ส่วน ยกตัวอย่างจากในรูปเช่น PT ต่อ T ให้ตรงนี้เป็นจุด M PT ต่อ TM เนี่ยจะเท่ากับ2ต่อ1ดังนั้น PT เทียบกับ TM เทียบกับทั้งเส้น EM ก็จะเป็น2ต่อ1ต่อ3แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ มัธยฐานเนี่ยนะครับมันจะแบ่งสามเหลี่ยมเดิมให้กลายเป็นสามเหลี่ยมย่อย6ชิ้น ทุกชิ้นจะพื้นที่เท่ากันหมดเลยครับ สามเหลี่ยมทั้ง6ชิ้นเนี่ยพื้นที่จะเท่ากันหมดเลย โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลย อันนี้ผู้ทวนทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะครับ มา เขาบอกว่าสามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉากครับ นะครูสร้างคร่าวๆแบบนี้นะมุมนี้มุมฉาก BE เป็นมัธยฐาน งั้น จุด E ก็เลยต้องเป็นจุดกึ่งกลางของ AC AD ก็เป็นมัธยฐาน งั้นลากจาก A ไปก็ต้องลากไปหาจุดกึ่งกลางของ BC นี่ก็จะเป็นจุด D นะครับ ดังนั้นจุดที่มันตัดกันตรงนี้ครับ นี่ก็คือจุดเซนทรอยด์นั่นเอง สมมติว่าชื่อจุด T แล้วกันนะ โอเคยัง งงๆป่ะ เอาละครับ โจทย์บอกความยาวช่วง ขอโทษ มาตรฐานตัดกันที่จุด F นะโอเคผมก็ตั้งชื่อเป็นต้องตั้งชื่อเป็นจุด F นะครับ อันนี้จุด F ตรงนี้ชื่อจุด F นะครับ เขาบอกว่า FE เท่ากับ2ครับ เดี๋ยวนี้ครับ นี่คือมัธยฐานครับ FE คือช่วงสั้นไงครับ ช่วงสั้นมันจะเป็น1ส่วนใช่ไหม BF จะเป็นช่วงยาว1ส่วนเท่ากับ2งั้น2ส่วนก็ต้องเท่ากับ4งั้นทั้งเส้นคือ3ส่วนก็เลยเป็น6อันนี้งงๆป่ะ โอเค จาก FE เท่ากับ2จาก FE เท่ากับ2 FE นะครับ ถ้าเทียบกับ BF BF ต่อ FE จะเท่ากับ2ต่อ1จากเรื่องจุดตัด ของมัธยฐาน จะแบ่งมัธยฐานเป็น2ต่อ1 เพราะฉะนั้น BF มันก็เลยยาวเป็น2เท่าของ FE BF ก็เลยยาวเป็น4เซน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ BE จะยาวเท่ากับ BF บวก FE ก็6เซน แค่นี้ก่อนสับสนตรงไหนไหม โจทย์อ่ะมันอยากได้ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากก็หมายถึงด้าน AC ครับ ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก มันอยากได้ด้าน AC ครับ ครับ ทีนี้ หัวใจมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวคุณขยับเลื่อนตรงนี้กัน ครับ เมื่อกี้ตามทันยังครับ เส้น BE ทั้งเส้นจะยาวเท่ากับ6นะครับ เส้น BE ทั้งเส้นจะยาวเท่ากับ6ทฤษฎีวงกลมครับ ทฤษฎีวงกลม ข้อหนึ่งพูดไว้ว่า มุมในครึ่งวงกลม จะเป็นมุมฉากเสมอ ขออธิบายทฤษฎีข้อนี้ให้ฟังก่อนเผื่อเด็กๆลืมไปแล้วนะครับ สมมุติเรามีครึ่งวงกลมอยู่ จะมีครึ่งวงกลมมันก็ต้องมีจุดศูนย์กลางก่อนเนาะ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง จุดปลายสองข้าง สมมติว่าเป็นจุด K จุด M คำว่ามุมในครึ่งวงกลม จุดยอดมุมอยู่ตรงไหนก็ได้ครับบนเส้นรอบวงเนี้ย สมมติตรงนี้ชื่อ L เนี่ยครับ มุมตัวนี้จะเป็น 90 เสมอเลยครับ เราเรียกมุมแบบนี้ว่ามุมในครึ่งวงกลม จุดยอดมุมจะอยู่บนเส้นรอบวง นะแล้ว ปลายสองข้างนี้นะครับ ต้องเป็นปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางครับ นะเพื่อให้ตรงนี้เป็นครึ่งวงกลมครับ จะเรียกมุมแบบนี้ว่ามุมในครึ่งวงกลม ต่อให้เราขยับจุดยอดมาไว้ตรงนี้ ลากใหม่ ตรงนี้ก็ยังคงเป็น 90 องศาเหมือนเดิมครับ ทฤษฎีบอกไว้แบบนี้ มุมในครึ่งวงกลมเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นมุมฉากนะครับ เนื่องจาก สามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉาก แสดงว่า เราสามารถสร้างครึ่งวงกลม นะครับ ให้ล้อมไว้ โดยที่ AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางได้เลยครับ โอเค แสดงว่าสามารถสร้างครึ่งวงกลม โดยจะมี AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง แล้วก็มุม B ซึ่งเท่ากับ 90 องศา เป็น มุมในครึ่งวงกลม ก็คือเราควรจะสร้างครึ่งวงกลมไปล้อมรอบมันเอาไว้ครับ อย่างนี้ยครับ มันจะมีครึ่งวงกลมอยู่วงหนึ่งอยู่เพียงวงเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ที่สามารถจะทำแบบนี้ได้ งั้นเด็กๆลองนึกครับ ถ้า AC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง อ้าวแต่ E มันอยู่กึ่งกลางของ AC แปลว่า E จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมของครึ่งวงกลมใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น E จะเป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีจึงเท่ากับ EC EA แล้วก็ EB ด้วย ซึ่ง EB เนี่ยเราได้มาเมื่อกี้ครับ BE เป็น 6 เพราะฉะนั้น AC เท่ากับความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็ต้องเป็น2เท่าของรัศมี ก็เป็น2เท่าของ 6 ก็คือ 12 เซน AC เท่ากับ 12 เซน พอเข้าใจข้อนี้ไหมครับ มีจุดไหนที่งงๆอยู่บอกครูมาก่อนแล้ว